ถ้าแฟนงอนในเรื่องที่เราไม่ผิดจะทำยังไงถึงจะถามคำถามนี้ อันนี้
ถ้าแฟนงอน
เออ
อืม ก็เหมือนเรื่องคือมันก็เข้าใจผิดอย่างนั้นเองอืม
แล้วทำไงถ้าเกิดแฟนถ้าเกิดว่าแฟนงอนถ้าแม่งอนพ่อเอาก็ได้เอาถ้าแม่งอน
เราก็ต้องมาอธิบายให้เข้าใจว่าเออมันเป็นแบบนี้นี้นะมันไม่ใช่บางทีเราเรามองแล้วเห็นว่าเป็นแบบนั้นแต่มันก็ไม่ใช่จริงๆมันก็อีกอย่างหนึ่งอืม
เออถ้าเกิดแม่งอนพ่อในเรื่องที่ที่พ่อไม่ผิดอ่ะพ่อทำไง
อืม อืม อืมมุมมองของคนเราไม่มุมมุมมองของคนเราก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะเขาคิดอีกอย่างหนึ่งเราคิดอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมล่ะอืม
งอไหมงอไหม เออ เออแล้วเราเราจะงอไหม
มันก็ต้องง้อปกติอยู่แล้วอืมผัวเมียมันต้องง้อกันอืม
แล้วเรารู้สึกไงถ้าเกิดเอ้าก็พ่อไม่ผิดไงแล้วแล้วแล้วพ่อพ่อจะทำไงถ้าเกิดแต่ว่าแม่แม่งอนไปแล้วอะ
อืม อืม ก็ต้องมาดูว่าเออว่ามัน ทำไมมึงถึงผิดในประมาณเนี้ยเออว่าเออแล้วมันไม่ใช่ทำไมต้องเข้าใจผิดอะไรประมาณนั้น เราก็ต้องไปดูเหตุการณ์ว่าเออเราอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงยังไง มันไม่ได้เป็นจริงเหมือนนั้นที่เราคิดไว้อืม
ต่อให้ไม่ แต่งอ
บางทีเขาก็จะเห็นว่ามันเนี้ยเออน่าจะเป็นประมาณนั้นน่าจะน่าจะแต่จริงๆไม่ใช่จะอืม
แล้วงอไหม
ก็ต้องง้อเรื่องปกติอืม อืม